สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแนนเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะ เป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับผมตัวนี้ติดคานใบมีดใหม่นะตัวนี้ติดคานใบมีดใหม่ครับผม สวยๆเลยครับของใหม่จริงๆ รถสวยๆแน่นๆครับผมไม่เยิ้ม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมมองหาคูโบต้า L3608 DT นะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม เรามาดูเลขไมล์การทำงานครับ 2,551 ชั่วโมงการทำงานนะครับผม ดอกยาง4เส้นยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม เรามาดูด้านหลังกันครับ PTO สวยๆครับ แขนยกแน่นๆ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับรถไถคูโบต้า L3608 คันนี้นะครับผมรถคันนี้มาในราคา 295,000 บาทเท่านั้นเองนะ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 08136597 0816055237 นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม อ่ะเรามาดูการขับเคลื่อนแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นี้ครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า L3608 นะครับผมคันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้มาในราคา 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดคุยราคากันได้ครับเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลล์มดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ